ผิวแพ้สารสเตียรอยด์มาจนฝ้าขึ้นผิวบางมากจะทำอย่างไรดี เป็นเคสของลูกค้านะคะ เรามีคำตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้คอมเมนต์นะคะ กับเคสที่ผิวบางแบบนี้โดนสารแบบนี้มีไม่น้อยเช่นกันที่มาปรึกษาเรา ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เคยรักษากับคุณหมอและคุณหมอจ่ายเป็นครีมสเตียรอยด์ไว้รักษาอันนี้คุณหมอมีสิทธิ์จ่ายได้นะคะ โดยที่ว่าก็จะอยู่ในการควบคุมของแพทย์เพื่อรักษาเฉพาะจุด เช่น รักษาสิวอักเสบ รักษาอาการผื่นคัน ทาแล้วหายคุณหมอก็จะให้หยุดยาตรงนั้นทันที กับอีกกลุ่มหนึ่งคือครีมบำรุงเลย ที่ผสมสารสเตียรอยด์ไว้ข้างในโดยที่เราไม่ทราบ กลุ่มพวกนี้จะเคลมว่าหน้าขาวใสฝ้าลดลงสิวหายในระยะเวลา สามวัน เจ็ด วัน คือหายเร็วมากๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเวลาที่เราใช้ความพึงพอใจมีแน่นอน เพราะว่ามันเร็วมากๆ หน้าขาวใสไว ทำไมถึงขาวใส เพราะเขาไปกดภูมิเอาไว้ อ่า กดภูมิคุ้มกัน แล้วไม่ได้กดเฉยๆ คนที่ใช้ต่อเนื่องนานๆ ผลเสียของเขานะคะ เขาจะไปทำลายกำแพงผิว ชั้นผิวของเรา ทีนี้พอกำแพงผิวมันทลาย มันเหมือนอิฐเนาะ ถูกทำลายปุ๊บ อะไรก็ตามที่เราทา ก็จะระคายเคืองง่าย แพ้ง่าย ผิวบางด้วย และผิวเรากักเก็บน้ำไม่อยู่ค่ะ ทำให้ผิวเราแห้ง สังเกตไหม ยิ่งใช้ผิวจะยิ่งแห้งกร้าน ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า เพราะว่ากำแพงชั้นผิวเนี่ยถูกทำลายไปแล้ว ผลเสียเต็มๆเลยกับการใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์ เขาถึงเรียกว่าผิวติดสาร เพราะใช้ในต้นๆเนี่ยดีมากๆ แต่พอจะเลิกกลับเลิกไม่ได้ เลิกแล้วหน้าพัง บางคนสิวเห่อ บางคนผิวแห้งจนลอกเป็นขุย ออกแดดแสบแดงมากๆ หน้าเห่อแดงเลยนะคะ และผิวบาง พอผิวบางเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นฝ้า ออกแดดนะคะ ไปเจอแดดปุ๊บ ทีนี้ฝ้าขึ้นทันที เพราะคุณผิวบางละ ถูกกระตุ้นเลยเม็ดสีเมลานินมันก็ทำให้ฝ้ามันเพิ่มขึ้น วิธีแก้ไขจะทำอย่างไรในกลุ่มคนที่ใช้ครีมที่มีสารสเตียรอยด์แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยหยุดใช้ทันทีค่ะ กับสารต้องห้ามตรงนี้เวลาที่เรามองแล้วว่าครีมตัวนี้แหละแน่นอนละ ก่อนหน้านี้ผิวเรายังปกติอยู่เลย ใช้ไปใช้มาแรกๆขาวใสดี แต่ว่าพอหลังจากขาวใสผิวเริ่มบางละ ผิวเริ่มเห่อแดงออกแดดแสบแดงแห้งกร้านด้วย อ่า ชักไม่ดีละ เป็นครีมต้องสงสัยของเราแล้วต้องหยุดใช้นะคะ ไม่วนกลับไปใช้ แล้ววิธีต่อไปคือ เราจะต้องดูแลผิวสร้างกำแพงผิวใหม่ให้แข็งแรงขึ้นเมื่อเราผิวแข็งแรงมันจึงจะไม่แพ้ ถ้าผิวยังไม่แข็งแรงอยู่ แล้วคุณไปรักษาฝ้าหรือว่าไปใช้ตัวที่ผลัดเซลล์ผิวกัดลอกแรงๆ อันยิ่งไปกันใหญ่เลย ผิวจะพังเร็วกว่าปกตินะคะ รวมไปถึงผิวเราจะเห่อแดงเลย เพราะแพ้ ทีนี้เราจะต้องแก้และฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงด้วยการหาครีม หรือว่าจะเป็นสกินแคร์เซรั่มนะคะ ที่มีสารสกัดที่ช่วยเพิ่มกำแพงผิวชั้นผิวที่แข็งแรงก็คือพวกเซรามายวิตามิน บี สาม บี ห้า วันนี้เกดก็มีมาแนะนำค่ะ เป็นเซรั่มลดฝ้าของ KETHY ที่มีส่วนผสมนี้ด้วย ตัวนี้นะคะ ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนก็จะเป็นสารสกัดธรรมชาติ บวกรวมตัวที่ไปฟื้นฟูเซลล์ผิวให้แข็งแรงอย่างอัลลาโทอิน วิตามิน บี สาม บี ห้า เซรามายนะคะ ที่เพิ่มให้กำแพงผิวเราแข็งแรง ลดอาการแสบแดงเวลาออกแดด ลดอาการระคายเคือง โดยที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย ตัวนี้จะมีแซคชลาไอโซเมเลตที่ช่วยกักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตอบโจทย์มากๆ เพราะเรารู้ว่ากลุ่มคนที่แพ้สาร ผิวไม่กักเก็บน้ำแล้ว ทาครีม ทาแป้ง มันไหลหายหมดเลย มันแห้งเหือดจริงๆ ตัวนี้จึงจะมีตัวที่ไปช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิว และยังมีตัวที่เพิ่มคอลลาเจนก็คือไฮยาลูรอนและริงเคิลฟิลนะคะ เพราะกลุ่มคอลลาเจนต่างๆ คอลลาเจนใต้ผิวถูกทำลายไปแล้วจากสารสเตียรอยด์ที่เราใช้ ดังนั้นเซรั่มตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงและตัวฟื้นฟูผิวสำหรับคนที่เป็นฝ้าด้วยผิวแห้งกร้านผิวบาง รวมถึงแพ้สารมา โดยใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด กันแดดยังขาดไม่ได้ เพราะหน้าบางเวลาเราเจอแดดฝ้ามันจะยิ่งขึ้นค่ะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มตัวนี้คุณสมบัติพิเศษ เขาจะมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงด้วย เหมาะสำหรับทุก สภาพผิว แล้วก็สีผิวด้วย เขาทาปุ๊บจะเข้าได้ทุกสีผิวเลย ขนาดใหญ่บึ้มเลยนะคะ หนึ่งร้อย กรัม เพราะการทาครีมกันแดดทานิดเดียว ไม่มีประสิทธิภาพในการกัน ยู วี ได้ต้องทาถึง สอง ข้อนิ้วชี้ เราถึงให้กัน หนึ่งร้อย กรัมเลยนะคะ ถัดมาล้างหน้าที่ดีต้องไม่แห้งตึงไม่ทำให้ผิวเสียไปกว่าเดิม ด้วยสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสาร เอส แอล เอส ตัวนี้จะเป็นสบู่สมุนไพร ว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล และน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าได้ด้วย กับชุดนี้เซตนี้นะคะที่แนะนำ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณค่ะ